สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนกีตาร์ไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ ก็จะเล่นเป็นแบบ power chord นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะสอนวิธีการจับคอร์ดเป็น power chord นะครับ ก็จะมี power chord เป็นคู่ห้านะครับที่นิยมจับกันแล้วก็ power chord คู่สาม power chord คู่แปดนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆในการจับนะครับ แล้วก็วิธีการหาคอร์ดนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมจะให้ตารางคอร์ดนะครับให้ทุกคนเนี่ย คืออย่างน้อยๆต้องจำคอร์ด ให้ได้หมดนะครับ หมายถึงว่าคอร์ดที่อยู่แต่ละเส้นแต่ละสายนะครับ มันแต่ว่ามันก็มีวิธีการจำนะครับ ก็คือเราไล่แล้วก็เราดูตารางแล้วก็เราไล่ ไล่นะครับ E F G A B C นะครับครับคอร์ดหลักมันก็มีอยู่ C คอร์ดคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด E คอร์ด F คอร์ด G คอร์ด A คอร์ด B นะครับ C D E F G A B นะครับมันจะวนอยู่อย่างนั้นนะครับ C D E F G A B นะครับ ครับคลิปนี้ผมก็จะแนะนำวิธีการจับนะครับ ครับสำหรับคนที่รู้สเกลมาแล้วนี่ยิ่งดีใหญ่นะครับเพราะว่ามันจะได้หาง่ายนะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้สเกลนะครับก็ ให้ไปไล่สเกลหาไล่สเกลดูก่อนนะครับมันจะง่ายต่อการจับนะครับ ครับก่อนอื่นเรามาตั้งสายก่อนครับ สายที่หนึ่งครับ สายที่สอง สายที่สาม สายที่สี่ สายที่ห้า สายที่หก ผม power chord นะครับที่นิยมเล่นกันก็มี power chord คู่ห้า power chord คู่แปดนะครับ แล้วก็มี power chord คู่สาม นะครับ เรามาเริ่มจาก power chord คู่ห้าก่อนจากโน้ต C นะครับ ครับก็เริ่มจาก เฟตที่สามสายที่ห้านะครับ แล้วก็โน้ตนี่หนึ่งโน้ตตัวที่หนึ่งนะครับโน้ต C เราไปหาโน้ตตัวที่ห้าก็หนึ่งสองสามสี่ห้า โน้ตตัวที่ห้า ลงเลยลุยลงไปเลยครับ มันจะดีดแบบสองแบบนะครับดีดแบบ ไม่มิวเสียงนะครับ ดีดแบบไม่มิวเสียง แล้วก็ดีดแบบมิวเสียงก็ได้ เอาสันมือตรงนี้นะครับสันมือ ตรงนี้นะครับ ตั้งไว้ที่ ระหว่างตรงนี้นะครับ ตั้งเอาไว้ให้เสียงมันทึบ ครับ นี่ครับ power chord คอร์ด C ครับ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนนะครับเลื่อน ทั้งฟอร์มนี้นะครับไปที่ เฟตที่ห้านะครับ ก็คือนิ้วชี้จะไปอยู่ที่ เฟตที่ห้า สายที่ห้านะครับแล้วก็ เฟตที่เจ็ดสายที่สี่นะครับ จะกลายเป็น คอร์ด D นะครับ D power chord ครับผม power chord คอร์ด C นะครับ ก่อนอื่นเราต้องหา ตัวเบสตัวโน้ตก่อนนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โน้ต C ตรงไหนบ้างครับ โน้ต C อยู่ครับเฟตที่แปดสายที่หก ครับเฟตที่สามสายที่ห้า นี่ครับ คู่ห้านะครับก็นับเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าโน้ตตัวที่ห้านะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคอร์ดเดียวกัน นี่ครับโน้ต C แล้วก็โน้ตตัวที่ห้าใน สเกล C major นะครับ แล้วก็มีอีกฟอร์มหนึ่งนะครับก็คือ โน้ตตัว C เหมือนกันครับโน้ตตัว C แล้วก็จับโน้ตตัวที่ห้า เราก็จับ โน้ต C แล้วก็จับ เป็นโน้ตตัว G สายที่หกก็ได้นะครับ เสียงมันจะแต่เป็นโน้ตเดียวกันคอร์ดเดียวกัน คอร์ด C คู่ห้าเหมือนกันครับ จับสองเส้นนะครับเนี่ย โน้ตตัว G ก็คือคู่ห้าก็คือมีโน้ตตัว C กับโน้ตตัว G นะครับ ถ้าเราจับตัว G ด้านบนแล้วก็จับตัว C มันก็เหมือนกับคู่ห้าเหมือนกัน แต่ว่าคู่ห้าด้านล่างนะครับคู่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เสียงมันจะเหมือนกันแต่ว่าเสียงให้ความทุ้มมันต่างกัน เนี่ยสายหกด้านบนนะครับ คู่ห้าสายหกแล้วก็นี่คู่ห้าสายหกด้านล่าง แล้วยังอีกแบบนึงกับแบบที่สามก็คือจับทีเดียวสามสายนะครับ จับสามสายก็คือ โน้ต C จับโน้ตตัว C โน้ตตัว G ทั้งสองเส้นนะครับ ก็คือจับทาบแบบนี้ครับจับทาบสามนิ้ว นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วก้อยก็ไปที่โน้ต G แล้วก็ นิ้วชี้ด้านบนอีกนะครับเป็นโน้ต G แบบนี้ก็ไม่ผิดนะครับมันจะเป็นการเล่นแบบ power chord แบบ มันจะเสียงมันจะหนาขึ้นนะครับ ถ้าเสียงแบบสองเส้นก็ เสียงมันจะบางลงครับแต่ถ้าจับสามสายมันก็ เสียงมันจะหนาขึ้นนะครับ นั่นก็คือคู่ห้านะครับ คู่ห้าแล้วก็เราจะเราก็จะลาก ลากทั้งฟอร์มครับลากทั้งฟอร์ม ลากทั้งฟอร์มตรงนี้ไป แบบเดิมมันก็ลากไปนะครับไป แฟตที่ห้า มันก็กลายเป็นโน้ต D แล้วนะครับ โน้ต D ก็ตามที่ผมให้ เป็น เป็นช่องเป็นโน้ตไว้แล้วนะครับว่าจะไล่ยังไงนะครับ ครับคอร์ดต่อไปที่เราจะ แนะนำนะครับคือ คอร์ด C สาม นะครับ หรือคู่สามนะครับ คู่สามนะครับ เป็น power chord นะครับ เราก็จะจับโน้ตแรกก็คือโน้ต C นะครับ แล้วก็เราจะไปจับโน้ตตัวที่สามของสเกลก่อนหรือคอร์ดนะครับ เราก็ไล่เป็นหนึ่งหนึ่งสองสาม ตัวที่สาม นะครับเราก็จับสองเส้นนะครับ นี่ครับสองเส้น คู่สามครับคู่สาม คือนี่สำหรับนี่คือ คือการสอนนี้คือสำหรับคนที่รู้สเกลแล้วนะครับว่า เวลาไล่โน้ต โดเรมีฟาโซลาซีโด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด คือโน้ตตัวที่หนึ่งสองสามนะครับในสเกลไล่ง่ายครับไล่ไม่ยาก นี่ก็คือคู่สามนะครับ อีกจุดหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ คือสายที่หกเฟตที่แปดนะครับ สายที่หกเฟตที่แปด หนึ่งสองสาม โน้ตที่ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สาม กลายเป็นคู่สามนะครับ กลายเป็นคู่สาม ครับคอร์ดต่อไปเราจะเป็น power chord คู่แปดครับ คู่แปดก็คือว่าวิธีการจับแบบนี้ครับ ผมจะเริ่มเหมือนเดิมนะครับคอร์ด C นะครับ โน้ต C นะครับสายที่ห้าเฟต ที่สามนะครับ เราก็ไล่ไปไปจนถึงคู่แปดนะครับก็คือโน้ตแปดก็คือ คู่แปดก็คือโน้ต ก็คือโน้ตตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามันต่าง octave ก็คือวันนี้วิธีไล่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปด ก็คือโน้ตตัวเดียวกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็เราจะจับ และวิธีจับนะครับ เราจะต้องให้สาย ที่อยู่ระหว่าง อยู่ระหว่างนี่ครับ นี่ถ้าเป็นโน้ต C นะครับคือวิธีจับนะครับ ก็จับ สายที่ห้าเฟตที่สามนะครับ แล้วก็สาย ที่สามเฟตที่ห้านะครับแต่ว่า แล้วก็เส้นที่สี่เราจะท้ายมันบอดนะครับ บอดเพื่อที่จะย้ายเสียงมันออกมาครับ ถ้าเสียงมันออกมามันจะเป็นมันจะไม่ใช่ คู่แปดครับเราต้องปิดเสียงตัวนั้นออกแล้วก็เอาเฉพาะ โน้ตตัว C ต่าง octave คือโน้ตคู่แปด นี่ครับ ครับแล้วแต่นักดนตรีก็จะใช้นะครับ ครับคืออย่างที่ผมบอกเบื้องต้นนะครับคือเราต้องจำ คือโน้ตแต่ละช่องได้หมดนะครับเวลาไล่นะครับ ไล่จากสายเปล่าครับแล้วก็จากไอ้หนังสือจาก ที่ผมให้ตารางไปนะครับ มีก็ E สายเปล่าสาย หก E นะครับ E F G A เนี่ยนะครับสมมุติว่า E E F G A B C D พอเราจะจับเป็น power chord D คู่ห้าเราก็ ไล่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเราจะจับเป็น power chord คอร์ด D นะครับเราก็จับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็นับไล่ไปก่อนครับโน้ตตัวที่ห้าโน้ตตัวที่ห้า หนึ่งกับห้านะครับแล้วก็ดีด power chord มันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่ อย่างน้อยก็ต้องรู้สเกล ด้วยนะครับมันจะได้ง่ายนะครับเราจะได้เข้าใจหลัก แล้วก็มันจะเป็นพื้นฐานในการต่อยอดในการเล่นกีตาร์โปร่ง fingerstyle หรือว่าเป็นกีตาร์แนว แนวทุกอย่างทุกแนวครับมันต้องขึ้นขึ้นกับสเกลหมดเลยนะครับ